เติมความรู้และฝึกทักษะการอ่านหนังสือเสียงให้กับอาสาสมัครที่มาร่วมทำความดีกับมูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย กิจกรรมครั้งนี้เต็มไปด้วยสาระและเคล็ดลับในการออกเสียงให้ถูกต้องและน่าฟัง
One by one, let's work together.
ที่สำคัญ อาสาสมัครได้ฝึกทักษะการอ่านออกเสียงก่อนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการอ่านหนังสือเสียงเพื่อผู้พิการทางสายตา
Let's stand together.
การทำความดีแม้ว่าจะมีวิธีการให้ที่แตกต่างกัน แต่ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้คือความอิ่มใจทั้งผู้ให้และผู้รับ ดังเช่นโครงการนี้ที่ผู้รับจะเป็นน้องๆ ผู้พิการทางสายตาทั่วประเทศ มูลนิธิแอมเวย์เพื่อสังคมไทย ขอขอบคุณอาสาสมัครที่มาร่วมทำความดี One by One หนังสือเสียงเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
One by one.